สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามเข้ามาหลายคนนะครับ เกี่ยวข้องกับว่าถ้าท่านมีโรคประจำตัวอยู่ทานยาอยู่นะครับ ทานยาประจำตัว หรือว่ามีประจำเดือนนะครับ มีอาการต่างๆ นานาเนี่ยนะแล้วก็มีแพ้ยาแพ้อาหาร จะสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันเรื่องนี้แล้วกันนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าโรคประจำตัวทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้นะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าท่านทานยาอะไรเป็นประจำอยู่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหยุดทานยานะครับ สามารถทานต่อได้ตามปกตินะครับ การหยุดทานยาเองเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียซะด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะไปเคยได้ยินตามที่ต่างๆมาว่าโอ้ ยาตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ ยาตัวนี้ห้ามทาน ยาตัวนี้ไม่ควรทานในช่วงที่รับวัคซีน อันนี้คือจริงๆทานได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ สำหรับกรณีที่มีประจำเดือนก็สามารถที่จะรับวัคซีนได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงที่เรา มีประจำเดือนเนี่ยเรามีการเสียเลือดนะครับทำให้มีอาการอ่อนเพลียได้ง่ายกว่าปกตินะครับ ดังนั้นเวลาที่เรารับวัคซีนไปแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียง่าย บางคนที่มีอาการแพนิคหรือตกใจกลัวอะไรง่ายๆ หรือกลัวเข็มมากๆอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เราไปฉีดยาอาจจะมีอาการเป็นลมนะฮะถ้าพวกนี้จริงๆก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฉีดนะครับ คือถ้าเรามีประจำเดือนเยอะหรือเรากลัวเข็มหรือกลัวอะไรมากๆเนี่ยบางครั้งที่เราไปฉีดเราก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำไปมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทานน้ำไม่ได้ทานอาหารเลยเนี่ย ร่างกายเรามันจะเป็นลมง่ายนะครับแล้วเวลาที่ไปฉีดถ้ารู้สึกว่ามีอาการมึนศีรษะ รู้สึกมันเวียนเวียนศีรษะจะเป็นลมอย่างเงี้ยฮะหรือรู้สึกไม่ปกติ เราก็บอกพยาบาลที่ฉีดหรือว่าบุคลากรที่ฉีดเรานะครับ ให้เรานอนลงนะครับ อาการพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ คล้ายๆกับเวลาที่เราไปบริจาคเลือดนะครับ อาการพวกนั้นก็จะเป็นขึ้นมาได้ตามปกตินะครับ ท่านที่ทานยาคุมอยู่หรือฝังยาคุมมีห่วงคุมกำเนิด พวกนี้ก็ฉีดได้นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ไม่ได้ทำให้ผลข้างเคียงจากวัคซีนมันมากขึ้นแต่อย่างใด ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับ ท่านซึ่ง มีคำถามว่า เอ๊ะเราตรวจวัดความดันเรามันสูงมันต่ำอะไรเงี้ยฉีดวัคซีนไม่ได้ จริงๆก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมจะยกตัวอย่าง จริงๆ ตรงนี้ก็อยากยกตัวอย่างให้ฟังเหมือนกันว่าต่างประเทศเขาทำกันยังไงนะครับ คือคนไทยเนี่ยบางครั้งเราก็กังวลมากจนเกินไปว่ามีโรคประจำตัวเห็นออกข่าวแล้วฉีดแล้วมันมีปัญหานะฮะหรือว่า เรา มียาประจำตัวอยู่เรากินกาแฟอะไรพวกนี้อยู่จะมีปัญหาอะไรไหมจริงๆ พวกนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ แต่เหตุที่บางครั้งเราแนะนำว่าหลีกเลี่ยงก็คือกาแฟเป็นต้นนะครับ ถ้าท่านทานอยู่แล้วทุกวันทานต่อครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ถ้าท่านไม่ได้ทานเป็นประจำหรือว่าถ้าท่านที่ทานแล้วมีอาการใจสั่นง่ายนะครับ หรือมีอาการอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ จากกาแฟพวกนี้เนี่ยแนะนำว่าไม่ควรทานนะครับในวันที่ไปฉีดเพราะว่าอาจจะเกิดอาการเหล่านั้นขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างว่าที่อเมริกาเนี่ยที่ฉีดวัคซีนไป300ล้านกว่าโดสเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยมากเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนแล้วก็ที่อเมริกาเวลาที่เจอวิธีการฉีดวัคซีนที่ประเทศไทยก็งงเหมือนกันนะครับ คือเวลาที่เราฉีดวัคซีนที่อเมริกาเนี่ยเราไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะให้ลงชื่อนะครับว่าลงชื่อรอวัคซีนแล้วก็ต่อแถวรอวัคซีนฉีดแล้วก็แค่นั้นเลยครับนั่งรออาการ 15-30 นาทีแล้วกลับบ้านนะฮะ ไม่มีการสอบถามด้วยซ้ำไปว่าท่านมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะครับไม่มีถามว่าแพ้ยาอะไรไหมไม่มีถามว่าท่านมีอาการอะไรอยู่ไม่มีการวัดความดันไม่มีการวัดชีพจรไม่มีการวัดหัวใจไม่มีการทำอะไรสักอย่างเลยครับ นะ แล้วก็ไม่มีปัญหาด้วยครับคือทำอย่างนี้เร็วปลอดภัยถ้ามันไม่ปลอดภัยเนี่ย300ล้านกว่าโดสที่ฉีดไปเนี่ยจะต้องมีปัญหาหลายหลายล้านคนแน่ๆครับแต่ว่ามันไม่มีนี่สิครับจึงเป็นสิ่งที่ ผมกล้าการันตีเลยว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันปลอดภัยแล้วจริงๆอยู่ที่ประเทศไทยไม่ได้มีความจำเป็นเลยครับที่จะต้อง ถามโรคประจำตัว หรืออะไรมากมายขนาดนั้นนะครับคือ อาจจะถามพอเป็นพิธีได้แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งหลักซึ่ง มาบอกว่ามีอาการแบบนี้มีโรคแบบนี้ฉีดวัคซีนไม่ได้นะครับทั่วๆไปที่อเมริกาเนี่ยกรณีที่เราจะไม่ฉีดวัคซีนหรือว่าเราพิจารณาการฉีดวัคซีนก็คือคนที่อยู่ในโรงพยาบาลครับคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเข้ามารักษาด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แล้วโรคที่เขาเป็นเข้ามารักษาเนี่ยยังคุมไม่ได้นะครับเราไม่อยากให้เขาฉีดวัคซีนเนื่องจากว่าบางครั้งการฉีดวัคซีนมันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงยกตัวอย่างเช่นมีไข้อ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆพวกนี้เนี่ยซึ่งอาจจะไปทำให้สับสนกับอาการที่คนไข้เป็นมาได้นะครับ คนไข้ที่มีการไม่สบายอยู่เช่นมีไข้มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเวลาที่ฉีดวัคซีนมันก็มีไข้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาปกติจากวัคซีนหรือว่าบางคนมีอาการกรดไหลย้อนมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้จากวัคซีนซึ่งอาจจะทำให้ถ้าคนนั้นที่ไปฉีดเนี่ยอาการไม่ปกติก็จะสับสนได้ว่าตกลงมันเป็นจากอะไรกันแน่นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของการที่คนที่มีอาการอยู่หรือว่าคนที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาจะยังไม่ให้ฉีดก่อนนะครับ แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าโรคที่เขามารักษาดีขึ้นแล้วนะครับอยู่ในช่วงที่ควบคุมอาการได้ก็ฉีดในโรงพยาบาลเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ฉีดกันในโรงพยาบาลนะครับทั้งที่คนไข้มานอนด้วยสาเหตุอื่นแต่ว่าต้องควบคุมให้ได้ซะก่อนนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะมาชี้แจงนะครับสำหรับคนที่กังวลมากๆนะฮะ เราไปพบเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยเราสามารถบอกเขาได้ว่าเรามีโรคประจำตัวอย่างนี้เรามีการแพ้ยาแพ้อาหารนะฮะอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ห้ามฉีดนะครับตรงนี้ต้องย้ำเลยนะครับ สำหรับอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะแก้ไข ความเข้าใจผิดของบุคลากรทางการแพทย์บางคนที่ประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า คนไข้มาถึงวัดความดัน170 100เนี่ยตกใจแล้วความดันสูงเราฉีดไม่ได้แล้วนะฮะหรือว่ามาวัดความดัน80 40 80 50 ซึ่งถือว่าเป็นความดันต่ำนะฮะ แต่ว่ามันก็ฉีดได้อยู่ดีนะครับ ที่อเมริกานี่คือไม่มีใครวัดนะครับ สามารถฉีดได้ พวกนี้ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ความดันที่ต่ำเนี่ยคือหลายคนก็บอกว่ามันเป็นโรค จริงๆมันความดันต่ำนี่ไม่ใช่โรคนะครับ ความดันต่ำในคนที่เป็นคนเอเชียเราเจอได้ปกติโดยเฉพาะคนรูปร่างที่ไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาจะตัวสูงใหญ่กว่าเราเยอะนะฮะ ดังนั้นความดันเขาอาจจะมากกว่าของคนเอเชียได้นะครับ ความดันต่ำที่เป็นอันตรายทางการแพทย์หมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเราวัดได้ความดันต่ำกว่า 90 60 หรือ 90 60 ลงไปนะครับ และมีอาการร่วมด้วย เช่นว่าท่านมีอาการหน้ามืดยืนแล้วทรงตัวไม่อยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าท่านเดินไปมาได้ตามปกติแล้วมาวัดความดันได้ 80 50 อันนี้ไม่มีปัญหาครับ อันนี้ถือว่าเป็นความดันปกติของตัวท่านเองนะครับ ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้เป็นข้อห้าม ในการรับวัคซีนด้วยนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปฉีดวัคซีนเราอาจจะบอกพยาบาลหรือบอกแพทย์หรือบอกคนไหนก็ได้ที่เขาดูแลเราอยู่นะครับ ว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะฮะเรามีแพ้ยาอะไรไหม เป็นแค่บอกเฉยๆครับ ไม่จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงการฉีดวัคซีนแต่อย่างใด และไม่ว่าท่านจะมีโรคประจำตัวอะไรอยู่ แพ้ยาแพ้อาหารนะฮะหรือว่ามีประจำเดือน มี ทานยาคุมอยู่ ทานสมุนไพรทานอะไรอยู่ก็แล้วแต่สามารถที่จะไปฉีดได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อห้าม มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมไปก็คือ คนที่บอกว่าผมให้แนะนำว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะไปฉีด และท่านที่นอนไม่หลับล่ะนะฮะท่านที่นอนไม่หลับถ้าทานยานอนหลับก็สามารถทานได้ปกตินะครับ ถ้าท่านที่ไม่ได้ทานยานอนหลับแล้วนอนไม่หลับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนที่จะไปฉีดก็สามารถที่จะฉีดได้นะครับ ไม่ใช่ข้อห้ามแต่อย่างใดของการไปฉีดนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไปแล้วเพลียมากเลยอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ท่านกลับมาอาจจะต้องพักผ่อนมากซะหน่อยนะครับ เพราะว่าบางคนฉีดวัคซีนแล้วจะเพลียจะง่วงนอนนะฮะหรือบางคนจะหิวเก่งขึ้นมาหลังจากฉีดวัคซีน ซึ่งถ้าท่านพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วไปฉีดวัคซีนจะมี 2 อย่างที่จะต้องระวัง อย่างแรกก็คือท่านอาจจะเป็นลมง่ายหน่อยนะครับ การแก้การเป็นลมก็คือท่านควรจะทานอาหารทานน้ำอะไรให้เยอะๆไว้ก่อนที่จะไปฉีด หรือว่าถ้าทานไม่ทันก็หลังจากฉีดแล้วกลับมาทานนะครับ อย่าให้ร่างกายเราไม่มีสารอาหารนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรายิ่งมีอาการเป็นลมง่ายๆขึ้นนะครับ ข้อที่ 2 ก็คืออาจจะเพลียมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านไม่ได้รับประทานอาหาร หรือว่าท่านนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอก่อนวันที่จะไปฉีดเนี่ยกลับมาแล้วมีอาการอ่อนเพลียได้จากการฉีดวัคซีน มีไข้ได้จากการฉีดวัคซีน พวกนี้ก็แนะนำว่าท่านทานยาพาราเซตามอลไทเลนอลยาลดไข้ตามปกตินะครับ ดื่มน้ำมากๆ ทานอาหารเข้าไปแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อาการพวกนี้ก็จะหายไปนะครับ ดังนั้นพวกนี้ไม่ใช่ข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับ สามารถฉีดได้ครับ วันนี้ก็อยากจะย้ำให้หลาย ๆ คนเข้าใจตรงนี้นะครับ ยังไงมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่าน ซึ่งมีคำถามตรงนี้เข้ามากันค่อนข้างเยอะนะครับ ขอบคุณมากนะครับ